มันอยู่นั่น เอาเลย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 เอา ไว้ เอา ลากไปลากไป ลากไป ลากไปหันมาจับไป
โอ๊ย
โน้มมาจูบจูบเลยใส่คอคอเอามาเลยใส่คอคอ
พี่ชายพี่ชายช่วยด้วย
ฮะ
ช่วยด้วย
อย่าขัดขืน
พี่ก็กลัว
ไป
ตอนนี้อยู่ในชั้นศาล
เอาแล้วมึงขึ้นศาลแล้ว
กรุณาตอบมาให้ตรงคำถามเดี๋ยวนี้อย่าหลบตา
เอาแล้วโดนแล้ว
หลบตานั่นหมายความว่ากำลังมีพิรุธ
จ้ องมันจ้องมันจ้องมันตีจ้องมันเดี๋ยวมันก็อ่อน
ไม่ได้กินยาด้วยวันนี้
ไล่แตงนี้ใครเป็นคนทำ
บอกมันไปที่
พี่สาวทำ
กูไม่ได้ทำกูเดินผ่าน
ฉันเป็นคนทำเอง
โอ้ยลอยหน้าลอยตาลอยหน้าลอยตา
โอ้เสียงตายมาก
ฉากนี้เป็นฉากเสี่ยงตาย
เสียงตายมาก
มาอยู่ข้างนี้สิ
เฮ้ย เบาเบา
เบาเดี๋ยวหักครึ่ง
ไอ้เหี้ยคนไม่ใช่เขาเกียบ โอ้โห
โอ้ย โอ้ยคุณพ่อคุณเจ้า ไอ้โรคจิต
เป็นไงบ้างไหม
ชดใช้มาไล่แตงทั้งหมดเนี่ย
มันไม่ค่อยสะดวก
ปุ๋ยลุงอรุณเขาอุตส่าห์ทำให้ไล่แตงของเรา
ลุงอรุณจะทำให้คุณมีชีวิตรุ่งเรือง
จะทำให้คุณ
ปุ๋ยลุงอรุณปุ๋ยดีมีคุณภาพต้องปุ๋ยลุงอรุณต้องปุ๋ยลุงอรุณเท่านั้นต้องปุ๋ยลุงอรุณ
พอกัน
มึงกับกูเลยสุดยอดแล้ว
ไม่มีใครเกินโอ้โหเหี้ยอยู่กัน2-3 วันแล้ว
ชดใช้มา
ไม่ชดใช้มีปัญหาอะไรไหม
ทำไมชดใช้ต้องเจอนะ
เจออะไร
มาเลยเจอกัน
เจอกันละ จัดการมัน
สู้เขานะ จะสู้
อย่าไปยอม
มาเจอน้องบลูช่างสวยเสด็จวันนี้ต้องเสร็จแน็กกี้
เสร็จแจ็คกี้
เดี๋ยวจะหาว่าพี่ไม่ปราณี ลองหน่อยไหมคนดี ลองหน่อยมาคนดีจอมขวัญ ระหว่างจมูกกับมือ
ทำไม
ผู้ชมจะถือข้างใน ระหว่างฝ่ายหญิง หรือฝ่ายชายจะถือข้างในกันแล้วนั้น
เอาไป
แน่จริงใช่ไหม
เอาไป
เดี๋ยวฉันจะจูบ
เดี๋ยวฉันจะตก
เสียให้หลบ ไม่ทันมา มา ตบหน้าตบเอาหน้าจบ
โอ้โห
ไม่ยอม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 
กล้าตบนะตบแล้ว
โอ้โห โอ้โห ไงเป็นไง เดี๋ยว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  โอ้โห ไอ้ทิพายถ้าเป็นกูนะตบยันเช้าอย่างเงี้ย
โอ้ยเสียตัวแล้วเอาไปก่อน
เราจะตามไปก่อนนะ
เออไปเอาให้ได้นะเอาให้ได้
รอด้วย